สวัสดีค่ะ SJ จะจ่ายเงินคืนให้กับผู้โดยสารนะคะ มีเงื่อนไขอย่างไร เดี๋ยวมาฟังกันนะคะ SJ จะจ่ายเงินคืนให้ผู้โดยสาร มีเงื่อนไขอย่างไร เดี๋ยวมาฟังกัน ระหว่างนี้ช่วยแชร์ไปด้วยนะคะ ไลฟ์นี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการจะรู้สิทธิ์ตัวเองนะคะ เกี่ยวกับ เรื่องที่เว็บไซต์ของ SJ ล่มเมื่อวันอังคารวันพุธที่ผ่านมานะคะ แล้วก็เหมาะกับคนที่ ต้องการเรียนภาษาสวีเดนค่ะ ใครที่ฟังอยู่ช่วยแชร์ไปด้วยนะคะ ระหว่างนี้ลองอ่านเองก่อนนะคะ อ่านเองก่อนแล้วก็แปลเองก่อนว่า เอ๊ะ มันจะตรงกับที่ Magrood แปลหรือเปล่านะนะคะ การฝึกภาษาที่ดีอย่างหนึ่งก็คือต้องมีส่วนร่วมพยายามคิดเอง แล้วก็ตรวจสอบกับคนที่เขาคุ้นเคยกับการใช้ภาษานะว่า เอ๊ะ เราคิดตรงกับเขาหรือเปล่านะคะ บางทีเราอาจจะแปลดีกว่าเขา บางทีเขาอาจจะแปลดีกว่าเรา ก็เรียนรู้นะคะ Magrood ก็เรียนรู้จากจาก จากคนอื่นด้วยนะคะ จากเพื่อนจากผู้ชมนะคะ เวลาผู้ชมให้คำแนะนำดีๆมา Magrood ก็ก็ฟังนะคะ โอเค มาดูกันเลยค่ะอ่ะข่าวอ่านข่าวก่อนเนาะแล้วมาดูเงื่อนไขข่าวเขาบอกว่า ข่าวนี้เอามาจากเว็บไซต์ åttasidor punkt se นะคะ åttasidor punkt se นะคะ SJ betalar tillbaka SJ จะจ่ายเงินคืนนะคะ SJ är det största företaget i Sverige som kör tåg. SJ เป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในประเทศสวีเดนที่ขับรถไฟนะคะ หรือให้บริการรถไฟ I onsdags släppte de sina biljetter till tågen som kör vid jul นะคะ เมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ย พวกเขาได้ปล่อยตั๋วรถไฟที่จะวิ่งในช่วงคริสต์มาสนะคะ Många gick in på S J sajt på internet för att köpa biljetter หลายคนไปที่เว็บไซต์ของ SJ ที่อินเทอร์เน็ตเพื่อที่จะซื้อตั๋วนะคะ Sajten kraschade, den fungerade inte, många kunde inte handla. แล้วเว็บไซต์มันก็ล่ม มันไม่ทำงานนะคะ หลายคนเนี่ยไม่สามารถที่จะซื้อตั๋วได้นะคะ handla köpa มีความหมายคล้ายกันนะคะ ต่อไปนะคะ Och samtidigt blir priserna på biljetterna högre และในขณะเดียวกัน ราคาตั๋วมันก็สูงขึ้นด้วยนะคะ Trots att många inte kunde köpa dem แม้ว่าหลายคนไม่สามารถที่จะซื้อตั๋วได้นะคะ Därför har nu S J bestämt ett högsta pris på biljetterna som släpptes. ดังนั้น ตอนนี้ SJ จึงได้กำหนดราคาที่สูงสุดสำหรับตั๋วที่ปล่อยออกมา หมายความว่าเขาได้กำหนดเพดานราคาว่าราคาตั๋วเนี่ยนะจะต้องไม่ผู้โดยสารเนี่ยจะไม่ต้องจ่ายเกินนี้นะคะ ต่อไปถามหน่อยค่ะว่า högsta เป็นคำชนิดไหนพอดีเห็นนักเรียนออนไลน์อยู่นะคะ เป็นคำชนิดไหนตอบมานะคะ ถ้าตอบมะกรูดจะเฉลยให้ถ้าไม่ตอบไม่เฉลยนะคะ Om du, om du har betalat mer än så får du pengarna tillbaka. ถ้าคุณจ่ายเกินนั้น ถ้าคุณจ่ายเกินนั้นเนี่ยนะคะ คุณจะได้เงินคืน S J börjar betala tillbaka pengarna nästa vecka. S J นะคะ จะเริ่มจ่ายเงินคืนในสัปดาห์หน้า ทำไม Magrood ถึงใช้จะตลอดทั้งๆที่ tense มันเป็น presens คำกริยามันเป็น presens นะคะ ตัวคำกริยามันเป็น presens แต่ว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ เราทราบว่ามันเกิดขึ้นในอนาคต เพราะฉะนั้นไปทบทวนได้ในหนังสือเล่มแดงกับเล่มเขียวนะคะ เรื่องการใช้ tense นะคะ tense futurum อนาคตเนี่ยนะคะ มันมีอยู่ สาม แบบ futurum มันมีการใช้งานอยู่ สาม แบบนะคะ ใช้ใช้คำกริยาช่องที่ สาม ช่องปัจจุบันก็ได้ ถ้ามันมีคำ สื่อเวลาในอนาคต หรือถ้าเป็นที่รู้ๆกันว่าหมายถึงอนาคต ก็ พอแปลเป็นไทย เนื่องจากว่าภาษาสวีเดนเขาหมายถึงอนาคต แปลเป็นไทยแล้วก็ใช้คำว่าจะ โอเคไหม ถ้าโอเคเขียนมาค่ะนะคะ Högsta เป็น adjective นะคะ เป็น adjective นะ ตรงนี้เดี๋ยว Magrood จะบอกให้ว่าทำไมมันถึงเป็น adjective เวลาที่เราดูการผัน เดี๋ยวไปทบทวนเรื่องการผันนะคะ อันนี้นะคะ hög högre แล้วก็ högst แล้วก็ högsta พวกนี้เป็น adjective adjective จะผันแบบนี้นะคะ ถ้าเราแม่นเรื่องการผันเราดูคำเราจะพอพอเดาได้ว่ามันเป็นคำชนิดไหน เดี๋ยวไปดูเงื่อนไขเขาต่อนะคะ อ่ะ ลืม S J börjar betala tillbaka pengarna nästa vecka. S J จะเริ่มจ่ายเงินคืนสัปดาห์หน้า Om du har köpt biljetter behöver du inte göra något. ถ้าคุณเนี่ยได้ซื้อตั๋วนะ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องทำอะไรนะคะ Pengarna kommer automatiskt เงินมันจะเข้ามาโดยอัตโนมัติ ดีๆเนาะ โอเคนะคะ ไม่ต้องทำอะไรค่ะ เขาจะให้เขาก็ให้เลยนะคะ ข้อมูลนี้มาจาก åttasidor punkt se นะคะ มาดูเงื่อนไขกันค่ะสำหรับคนที่เข้าข่ายนะคะ ใครที่ไม่เข้าข่ายก็มาเอาความรู้ทางด้านภาษา Så fungerar taket för priser เมื่อกี้ tak นอกจากแปลว่าหลังคาแล้วยังแปลว่าเพดานนะคะ ระบบเพดานราคาเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะ fungera แปลว่าทำงานแบบนี้นะ Om du har köpt en resa med tågen S J Regional ออกเสียงยาก ออกเสียงยากต้องตั้งสตินะคะ S J Regional eller S J Intercity får du tillbaka อ๋อ Intercity ลืมมาพูดภาษาสวีเดนนะคะ ถ้าพูดภาษาสวีเดนเจอสระ Magrood ยังพลาดเลยนะคะ City City ภาษาอังกฤษ แต่ถ้าเป็นภาษาสวีเดนต้อง City City ดูปากโอ๊ยกระเด็นเลยค่ะนะคะอ่า eller S J Intercity får du tillbaka pengarna över trehundranittiofem kronor per biljett ถ้าสมมุติว่าคุณซื้อตั๋วสำหรับการเดินทางด้วยรถไฟชนิดที่เขาเรียกว่า S J ภูมิภาคหรือ SJ ระหว่างเมืองนะคะ ส่วนที่คุณจ่ายเกิน สามร้อยเก้าสิบห้า โครนขึ้นไปต่อใบเนี่ยนะคะ คุณจะได้คืนนะ ต่อไปไปดูการซื้อตั๋วแบบอื่นด้วยนะคะ Om du har köpt en resa med S J Snabbtåg i andra klass och andra klass lugn får du tillbaka pengarna över fyrahundranittiofem kronor per biljett. เรื่องตัวเลข Magrood จะมีปัญหานะคะ ถ้า Magrood ออกเสียงตัวเลขผิดอ่านตัวเลขผิดช่วยบอกด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะมีคำที่เรียกว่า dyslexia คืออ่านหนังสือแบบลำบากนะคะ แล้วมันก็จะมีอีกคำหนึ่งจำไม่ได้ว่ามันชื่อ dyscalculia หรืออะไรเนี่ยนะคะ คืออ่านตัวเลขลำบาก Magrood อ่านตัวเลขลำบาก เอามาดูต่อ ถ้าสมมติว่าคุณซื้อตั๋วสำหรับการเดินทางด้วยรถไฟด่วนของ SJ นะคะ ชั้นสอง หรือชั้นสองแบบเงียบสงบนะคะ ตู้ที่เงียบสงบ คุณจะได้เงินคืนนะในส่วนที่เกิน สี่ร้อยเก้าสิบห้า โครนต่อใบนะคะ ต่อไป Om du har köpt en resa med S J Snabbtåg i första klass får du tillbaka pengarna över åttahundranittiofem kronor per biljett. ถ้าคุณซื้อตั๋วรถไฟรถด่วนของ SJ นะ ชั้นหนึ่งนะคะ แล้วคุณจ่ายเกิน แปดร้อยเก้าสิบห้า โครนไปส่วนที่เกินคุณจะได้เงินคืนนะคะ ตั้งใจฟังนะ เราจะได้เฉพาะส่วนที่เกิน เกินอันนี้ไปนะคะ ต่อไป Priset på nattågen blev inte ändrat av problemen นะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ มันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อราคาของรถไฟตู้นอนนะคะ คำถามคือ อันนี้เป็นคำชนิดไหนคะ ändrat ในที่นี้เป็นคำชนิดไหนนะคะ เช็ค เช็ค เช็คข้อมูลนะคะ อ่ะ ราคาของตั๋วรถไฟนอนเนี่ย มันไม่ได้เกิดความเปลี่ยนแปลง มันไม่ได้รับผลกระทบจากปัญหา ต่อไปมาดูเงื่อนไขค่ะ การที่เราจะได้เงินคืนนะคะ Det gäller alla biljetter som är köpta till resor under perioden först, nej, elfte december tjugohundratjugotvå till tolfte mars tjugohundratjugotre. Det gäller แปลว่ามันมีผลบังคับใช้กับตั๋วทุกใบที่ซื้อสำหรับการเดินทางในช่วงนะคะ ช่วงเวลานะคะ ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบสอง ถึง สิบสอง มีนา สองพันยี่สิบสาม คำถาม Magrood ถามไปอย่าลืมตอบนะ ถ้าตอบ Magrood จะเฉลยให้นะคะ ที่วงแดงๆ เข้มๆ สองอันนี้ถามว่าเป็นคำชนิดไหน ต่อไป biljetterna måste vara no พูดผิดขอโทษค่ะ biljetten måste vara köpt den nionde november eller den tionde november นะคะ ตั๋วนั้น ตั๋วนั้นนะคะ จะต้องซื้อวันที่ เก้า พฤศจิกาหรือวันที่ สิบ พฤศจิกานะคะ ลองตอบมาว่าคำพวกนี้เป็นคำชนิดไหนนะคะ เดี๋ยว Magrood ไปเปิดประตูให้เพื่อนแล้วเดี๋ยวมาค่ะ โอเคนะคะอ่ะเฉลยค่ะเฉลยคำพวกนี้ที่ Magrood วงเนี่ยนะคะที่วงไว้เนี่ยเขาเรียกว่า particip particip นะคะคือการเอาคำกริยาไปผันนะคะไปผันให้เป็นคำคุณศัพท์เอาไปทำหน้าที่เป็นคุณศัพท์นะคะเรื่องนี้เรื่องนี้มีในมีในห้องนี้นะคะโอเคอ่านะคะมีในห้องนี้นะคะดูดูดูเดี๋ยวไปดูกันต่อจริงๆแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปดู Magrood จะต้องไปทบทวนจะต้องไปทบทวนให้นักเรียนนะคะอันนี้เป็นความรู้ในห้องเขียวนะคะเรื่อง particip นะคะโอเค ถ้าใครอยากมีชีวิตดีๆที่สวีเดนนะคะก็ติดตามกันไว้ติดตามกันไว้นะคะโอเคนะแล้วเจอกันค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ